ปราบทุจริตคอร์รัปชันวันนี้นะครับฟังกันตอนสัก3 ทุ่มเศษๆหลังลุงกำนัน นะฮะ คุณสุริยะสายจะนำสรุป ว่าบทสรุปสุดท้ายนั้นเป็นอย่างไร เชิญนะครับทุกท่านนะครับ คุณตันคุณโอ คุณหมวยนะฮะ คุณหลังมีมายังฮะ อีก1 นาทีพี่น้องครับเราตรงเวลานิดนะฮะ1 นาทีเอาละครับคุณหลังพร้อมไหมฮะ เอาโอเคครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ทโย
ใช่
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 ใช่ ใช
ใช่
่
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณนะครับคุณรังแล้วก็ผู้มีเกียรติคณะแกนนำนะครับ เดี๋ยวหลังสวดมนต์คุณหลังจะมาร้องสัก2 เพลงตามคิวนะครับตอนนี้เชิญคุณหมอปรีดาและคณะ
ขอบคุณมากครับ ขอ กราบสวัสดีพี่น้องทั้งหลายนะครับ อีก10 นาทีต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการมาร่วมใจกัน ทำความดีแล้วก็พัฒภาวนาจิตใจของเราด้วยนะครับ เราถือว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราคงได้ทำกรรมดีมาด้วยกันชาตินี้ก็ได้มาร่วมทำกรรมดีกันอีกเพราะฉะนั้นกรรมดีอันนี้ถือว่าเป็นธรรมะจัดสรรนะครับทำให้เรามาเจอกันเป็นประจำ งั้น10 นาทีต่อจากนี้ไปนะครับขอเราจะเริ่มสวดมนต์และแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลขอเชิญเพื่อนที่ต่างศาสนาส่งกำลังใจมาให้เราด้วยนะครับเพื่อการทำความดีคราวนี้ และคุณความดีเราก็จะโดยเสด็จเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ และก็ขอให้เทวดามาร่วมฟังการสวดมนต์ของเรา และก็รับส่วนกุศลที่เราจะได้แผ่ให้ด้วยนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการตั้งนะโมสามจบเพื่อทำให้จิตเราสงบก่อนนะครับขอเชิญครับนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขินายโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เมื่อจิตเป็นกุศลแล้วนะครับต่อไปเราก็จะอุทิศส่วนกุศลนั้นไปยังผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่และผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะครับกล่าวเป็นภาษาไทยนะครับ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดา แก่
ญาติทั้งหลาย แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แก่เทวดาทั้งหลาย แก่เปรตทั้งหลาย แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย แก่สัตว์ทั้งหลาย และขอให้ท่านทั้งหลาย ดังที่กล่าวมา มีความสุขทั่วหน้าเทอญ
ต่อไปเมื่อจิตเป็นกุศลดีแล้วนะครับก็จะแผ่เมตตาให้กับตัวเองและสรรพสิ่งทั้งหลายด้วยนะครับเป็นภาษาไทยครับ ขอให้
ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีความสุข จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียน จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ
เมื่อจิตเป็นกุศลแล้วนะครับเราก็จะสวด ชัยพระพุทธชัยมังคลคาถาซึ่งเป็นคาถาที่สำคัญอย่างที่เคยเรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วนะครับ ขอโทษทีเรา จิตไม่เป็นกุศลแล้ววันนี้นะครับขอประทานโทษเอาแผ่เมตตาก่อนนะครับ จิตมันระเริงมากเกินไปครับหลังจากได้ฟังคำพิพากษาแล้ว ขอให้ข้าพเจ้าก่อน สัตว์ทั้งหลายที่เป็น
เพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
คำสุดท้ายสำคัญมากนะครับจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดนะครับ ต่อไปเราก็จะสวดพุทธชัยมังคลคาถาซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นการยืนยันสัจธรรมที่เรียกว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรมนะครับ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง คลีเมขลังอุทิตโครัสเสนมาลัง ทานาทิธรรม
วิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
มาลาติเรกามภิยุตชิตสัพพรติง โค รัมปนารวกมะธรรมทัตทยัคขัง ขันติสุทันตาวิธินา
ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นาราคิริงคชวรังอติมัตถภูตัง ทาวะทิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตังกุเสกวิธินาชิตวา
มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
อุคิตคาคามติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะขังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิ
กัตตวานกัตถมุทนังอิวะคัพพินียา อินจายพุทธวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินา
ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจจังวิหายมติสัจจตวาทเกตุง วาตาภิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสา
ภวตุเตชยมังคลานิ
นันโท
ปนันทพุชคังวิพุทัง
มหิทิง อุเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโต อิ
ทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปทิฏฐิพุทธเทนะสุทัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาภิธานัง ญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธยมังคลอัฏฐคาถา โยวาจโนทินาทิเนสารเตนะกันติ ทิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอาทิธเมยนโรสปัญโย เราต่อด้วยชยปริตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน บทสวดชยันโตโพธิยามูเลบทนี้เป็นสุบทที่เวลาพระสงฆ์พรมน้ำมนต์ท่านก็จะสวดบทนี้ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการสวดบทนี้ก็ถือว่าเราได้รับการประพรมน้ำมนต์โดยจากพระพุทธองค์แล้วก็โดยทั่วหน้ากัน มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเล สักกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อัปปราชิตาปัลลังเก สีเสปทาภิโปคะเร อาภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุ ปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปาทักขินังปาทักขินังมโนกัมมังปานิทิเต ปาทักขินา ปาทักขินานิกัตตวานะ ละพันตเท ปะทักขิเน ปิดท้ายด้วยสัพพะมังคลคาถานะครับเป็นการอวยพรซึ่งกันและกันขอให้เราตั้งใจอวยพรซึ่งกันและกันแล้วจะได้พบกันใหม่ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธี
ภวันตุเต
หนึ่งนาทีแห่งความสำคัญของชีวิตนะครับได้มีการภาวนาเจริญภาวนาคือทำให้เกิดการอบรมจิตใจ ท่านบอกว่าให้สะสมไปเรื่อยๆ และเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้เกิดปัญญา10 นาที1 นาทีนะครับ ให้เรากล่าวสาธุพร้อมกัน3 ครั้งครับสาธุ สาธุ สาธุ ขอให้เทวดาได้อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยและขอให้ท่านทุกท่านได้มีความสุขสวัสดีนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะครับสวัสดีครับ